ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ 81 พิธีกรรม ตอนที่ 2 พิธีกรรมจะช่วยดึงเอาความเป็นจิตวิญญาณออกมาให้อย่างเต็มที่ มันมีพิธีกรรมอยู่หลายอย่าง ที่พวกคุณจะสามารถทำได้ เพื่อแสดงความเคารพต่อฤดูกาลต่างๆของปี แล้วโครงสร้างของพลังงานของฤดูกาลนั้นๆ ที่พวกคุณได้เรียกออกมาแล้วนั้น ก็จะมาช่วยปรุงแต่งวันเวลาที่จะตามมาของพวกคุณ ร่างกายเนื้อ จิตใจ อารมณ์ และวิญญาณของพวกคุณ จะจดจำความสำคัญของฤดูกาลต่างๆได้ และจะจดจำคุณสมบัติและคุณลักษณะต่างๆ ของช่วงเวลานี้ของปีได้ด้วย และก็จะหลั่งไหล ไปตามมันได้อย่างสอดประสานกลมกลืนกันมากขึ้น มันมีพิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรของดวงจันทร์ และเกี่ยวข้องกับรอบการโคจรของมันที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายเนื้อของพวกคุณอยู่ ซึ่งพวกคุณจะสามารถสังเกตเห็นจังหวะการดึงดูดและการขึ้นลงของมันได้ และในขณะที่พวกคุณกำลังเคลื่อนที่ผ่านวัยต่างๆ และผ่านฤดูกาลต่างๆ บนเส้นกาลเวลาของพวกคุณไปอยู่นี้ มันก็มีพิธีกรรมบางอย่างสำหรับแต่ละช่วงเวลาของชีวิตของพวกคุณเองด้วยนะ ซึ่งถ้าพวกคุณแสดงความเคารพต่อแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปเหล่านี้ โดยการใช้พิธีกรรมบางอย่างแล้วแล้วก็ พวกคุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ช่วงถัดไปของชีวิต ด้วยความสะอาดหมดจดได้ จงสร้างพิธีกรรมบางอย่างขึ้นมา เพื่อแสดงความเคารพต่อช่วงเวลาที่พวกคุณกำลังจะจากมันไป เพราะว่ามันได้เสร็จสิ้นภารกิจในการนำพาบทเรียนและของขวัญทั้งหลายมาสู่ชีวิตของพวกคุณเรียบร้อยแล้ว และรวมถึงเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่ได้จบสิ้นลงไปแล้วออกไปเสีย ซึ่งด้วยการทำพิธีกรรมดังกล่าวนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะของพวกคุณ พวกคุณก็จะมีสติอยู่ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากขึ้น มันมีพิธีกรรมอยู่หลายอย่างที่พวกคุณจะสามารถทำได้ เพื่อแสดงความเคารพต่อฤดูกาลต่างๆของปี แล้วโครงสร้างของพลังงานของฤดูกาลนั้นๆ ที่พวกคุณได้เรียกออกมาแล้วนั้น ก็จะมาช่วยปรุงแต่งวันเวลาที่จะตามมาของพวกคุณ ด้วยการทำพิธีกรรมเหล่านี้ พวกคุณก็จะมองเห็นว่าทุกๆการกระทำของตัวเอง ล้วนเป็นการกระทำที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด แล้วทุกๆการกระทำของพวกคุณก็จะกลายเป็นการกระทำที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหาร หรือว่าการทำความสะอาดบ้านประจำวันก็ตาม พวกคุณก็จะสามารถนำเอาแก่นแท้ ด้านจิตวิญญาณของตัวเอง เข้าไปใส่ไว้ในแต่ละกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ด้วยการทำพิธีกรรมเหล่านี้ พวกคุณก็จะสามารถคงอยู่ในความมีสติมากขึ้น และอยู่ในปัจจุบันได้มากขึ้น และมีชีวิตชีวามากขึ้น ในทุกๆสิ่งที่พวกคุณกระทำ และในทุกๆกิจกรรมที่พวกคุณกระทำ ด้วยรักจาก The Team Morning Message.